Give it to me like.
สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับ Kongkwaniscurious วันนี้นะคะเราจะพาออกนอกสถานที่กัน เราจะมาเที่ยวชานเมืองกันนะคะ ที่แรกนะคะเราก็จะมากินข้าวกันนะคะ ที่ก๋วยเตี๋ยวร้าน Artisen นะคะ แล้วเราก็จะไปต่อของหวานกันที่คาเฟ่ชื่อร้านคะหยาค่ะ โอเค ตามกันไปเลยที่
ที่ร้าน Artisen นะคะ เขาบอกว่าร้านเนี้ยจะดังเรื่องก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำมากๆ หมูเนี่ยเขาบอกว่าเครื่องเนี่ยแน่นมากเลย แล้วก็ที่ร้านนะคะยังมีอีกอย่างก็คือจะมีข้าวซอยขนมจีนน้ำเงี้ยว ถ้าเกิดสมมติใครเป็นแฟนของอาหารเหนือนะคะ ร้านนี้ก็จะตอบโจทย์มากๆเลย แล้วที่สำคัญที่สุดนะเขาบอกว่าร้านนี้นะคะ เส้นหมี่เนี่ยเขาทำเส้นหมี่เอง แต่ว่าเส้นหมี่เนี้ยแบบคุณภาพส่งออกไปต่างประเทศเลย
ถึงแล้วร้าน Artisen หาไม่ยากนะ อยู่ตรงข้ามโรงเรียนหอวังนนท์หรือว่าก่อนถึงสถานีตำรวจนะ
มาชิมน้ำซุปกันนะ หอมมาก มันแบบมีกลิ่นมะนาวมาก ใช้แบบมะนาวเปรี้ยวมะนาวเผ็ดกำลังดีแบบไม่ต้องปรุงอะไรมาก แล้วก็ขอ ชิมเส้นนะคะ เส้นหมี่ที่เขาเลือกเลยเหมือนกัน ดีจริง ดีจริง หมูก็อร่อยมาก love เลยอ่ะ ขอตัวไปกินก่อนนะคะ เมื่อกี้กินเสร็จแล้วนะคะ ร้าน Artisen ที่สั่งไปก็คือจะมีหมี่ต้มยำหมูล้วนนะคะ ไม่ได้ใใส่เครื่องใน แล้วก็มีข้าวซอยไก่ ไก่ของเขาก็จะเป็นไก่ทอด แล้วก็จะมีลวกจิ้ม ตัวก๋วยเตี๋ยวอะค่ะ มันน้ำซุปเนี่ยโหสดคล่องคอมาก แล้วก็ความเปรี้ยวเผ็ดอะไรอย่างเงี้ย ก็คือกลมกล่อม ความเปรี้ยวเนี่ยแบบมันจะแบบหอมมะนาวเลยนะ แบบเอ้ยดีมาก ส่วนข้าวซอยคือแบบดีมาก มันไม่เลี่ยนเลย แล้วมันก็แบบโหแบบ มันคือนัวมากจริงๆแบบมันจะเรียกว่ายังไงดี มันใช่อ่ะ มันกินแล้วแบบเฮ้ยมันเป็นแบบข้าวซอยอะที่แบบ กินได้เรื่อยๆเลย แล้วก็ลวกจิ้ม น้ำจิ้มดีมาก น้ำจิ้มแบบเปรี้ยวๆเผ็ดๆคล้ายๆน้ำจิ้มเหมือนน้ำจิ้มไก่น้ำจิ้ม แซ่บๆอ่ะ น้ำจิ้มแซ่บๆ ตอนแรกอาหารมาเสิร์ฟช้านิดนึง เพราะว่าน่าจะเป็นคนสั่ง Delivery เยอะ
ไปต่อร้านที่สองกัน ร้านนี้อยู่ไม่ไกลอยู่ตรงเมืองเอกเอง
ร้านที่2นะคะ เรามาต่อของหวานกันที่ร้านคะหยาค่ะ ก็จะมีทั้งเครื่องดื่ม แล้วก็มีทั้งของคาวเลยนะคะ มี Bingsu มีน้ำหวาน มีของคาวจุกจิกอะไรอย่างเงี้ยให้กินได้ก็แบบเป็นคาเฟ่นะคะ ก็โอเค มาต่อกันเลยค่ะ เมื่อกี้ที่ร้านคะหยานะคะ ก็สั่งด้วยกัน 3 เมนู เมนูแรกก็คือจะเป็น Bingsu ช็อกโกแลตกล้วยนะคะ เมนูนี้เนี่ยรสชาติดีเลยนะ มันจะเป็นแบบน้ำแข็งแบบเกล็ดนุ่มๆแบบโหแบบนุ่มปากมาก แล้วก็แบบรสชาติก็กำลังดีแบบไม่หวานไป แล้วก็เมนูที่2ขวัญสั่งนมน้ำผึ้งนมน้ำผึ้งสั่งหวานน้อยก็อันนี้ก็หวานน้อยเลย แล้วก็แบบน้ำผึ้งก็แบบหอมมาก นุ่มๆนะ แล้วก็ สั่งอีกแก้วหนึ่งก็คือโกโก้ โกโก้ก็ดีเข้มข้นใช้ได้เลย
จบคลิปเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ